สวัสดีจ้าพี่น้องเพื่อนๆ จะว่าหมากอีหยังนี่ผู้เจ้า เพื่อนๆ จะว่าหมากหยังนี่จ้า ข่อยว่าแม่นบักเมาค่ะ บักเมา บ่แม่นบักเมาบ้านได้บักเมาป่า เขามาปลูกใส่บ้าน ข่อยเห็นข่อยอ่อนซ้อนพี่น้อง ข่อยกำลังสิเก็บกินที่พี่น้อง ข่อยอ่อนซ้อนได้พี่น้องเอ้ย ที่แม่น แซ่บแซ่บพี่น้อง ต้นนี้ก็โลกโล แซ่บจ้ะพี่น้อง หวานหวาน พี่น้องเพื่อนๆ เคยกินอยู่บ่คะ บักเมา บักเมาป่าเฮาอีกค่ะ แต่หวานหวานมันกำลังสิสุกค่ะพี่น้อง มันสิเดือน 12 น่ะมันก็สิสุก แต่มันก็หวานแซ่บค่ะพี่น้อง